สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toirlab ครับ วิดีโอชุดนี้นะครับเป็น จี เอช หนึ่ง สี่ List and Tree Basic นะครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง List and Tree เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมี Project Reference เป็นตัว Little Shelter ของ Department of Architecture ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ วิดีโอแรกนะครับจะพูดเกี่ยวกับตัว Item Manipulation นะครับ ก็เป็นการจัดการ Item ใน List นะครับ โดยจะอธิบายเป็น สอง แบบนะครับ แบบที่เป็น Data ล้วนๆ กับแบบที่สาธิตโดยใช้ Geometry นะครับ อย่าง Component ที่เราจะมาอธิบายนะครับ ก็จะเป็นพวก list item นะครับ list dent sort list แล้วก็จะโชว์วิธีการ sort list แบบต่างๆ ให้ดูนะครับ ว่าเราจะใช้ตัว key อะไรในการ sort ได้บ้าง แล้วก็จะมีการสอนใช้พวก shift list นะครับ ว่า shift list เนี่ยครับมีวิธีการใช้แบบไหนบ้าง แล้วก็ replace list แล้วก็ insert list ครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็จะมีการพูดรายละเอียดเกี่ยวกับตัว data operation ใน Grasshopper นะครับ ว่าทำไมบางครั้งเราต้อง graph บางครั้งเราไม่ต้อง graph บางครั้งเราต้อง flatten นะครับ วิดีโอที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว item grouping นะครับ ก็จะมาดูเกี่ยว component ที่ใช้ตัว manage พวก item ระหว่าง data หรือใน data เดียวกัน อย่างเช่น partition list นะครับ ก็จะแบ่งจาก หนึ่ง list นะครับ แบ่งให้เป็นหลาย ๆ list หรือว่าจะเป็น component ที่ใช้แยก list เป็น สอง list อย่างตัว dispatch หรือว่าเป็นหลาย ๆ list อย่างตัว self pattern นะครับ แล้วก็ component ที่ใช้ในการรวม data อย่างเช่นตัว weave แล้วก็ combine data ที่ใช้ร่วมกับกับตัว self pattern นะครับ โดยที่เราจะเอามาเทียบกันนะครับว่าไอตัว component เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงในแต่ละประเภทของมันนะครับ วิดีโอที่สามนะครับเราก็จะใช้ความรู้จากตัว item grouping นะครับมาต่อโดยธีมที่เราจะใช้นะครับก็เป็นตัว grid manipulation นะครับอันแรกเป็น grid pinching นะครับก็คือเราจะเซตจุดขึ้นมาใน grid นะครับแล้วจะทำให้ grid เนี่ยโดนดูดเข้าไปที่จุดที่เราได้ตั้งไว้นะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับเป็น grid spreading นะครับก็ตรงกันข้ามกับ grid pinching นะครับตัว grid ก็จะโดนแยกออกตรงจุดที่เราตั้งไว้นะครับ เอานะครับสำหรับวิดีโอที่สี่นะครับเรื่อง Basic Tree นะครับเราก็จะมาอธิบายเรื่อง Data Operation ของ Grasshopper นะครับว่ามันทำยังไง แล้วก็จะอธิบายไปถึงตัว Basic Tree Operation นะครับ อย่างเช่นตัว Graph Flatten Simplify ครับผม วิดีโอสุดท้ายสำหรับคลาสนี้นะครับ เป็น Little Shelter ของ Department of Architecture นะครับเราก็จะมาทำตัว facade ของตัวโรงแรมนี้นะครับ โดยที่เราจะอธิบายตัววิธีการใช้ Component Random ประเภทต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะเอาการ Random เนี่ยนะครับ เอามาใช้เพื่อ generate ตัว facade ที่มีการ gradient ระหว่างสีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ